การพัฒนาทักษะการคิดพื้นฐานของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสอง
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูทรายก็มีกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการคิดพื้นฐาน มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ทักษะการคิดพื้นฐาน หนึ่ง การสังเกต สอง การเปรียบเทียบ สาม การจำแนก และ สี่ การเรียงลำดับ
ทักษะที่หนึ่งนะคะ ทักษะการสังเกต วันนี้คุณครูก็มีเกมสังเกตรายละเอียดของภาพนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นการฝึกการสังเกตรายละเอียดของภาพ โดยจะประกอบด้วยภาพหลักหนึ่งภาพ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นภาพย่อยนะคะ สำหรับเปรียบเทียบกับภาพแผ่นหลักนะคะ โดยวิธีการเล่นเกม มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตรายละเอียดภาพแผ่นใหญ่นะคะ สอง สังเกตภาพแผ่นเล็กว่ามีภาพใดบ้างอยู่ในแผ่นใหญ่ และ สาม เลือกภาพแผ่นเล็กที่มีอยู่ในแผ่นใหญ่ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเกมสังเกตรายละเอียดของภาพกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตแผ่นภาพใหญ่นะคะ ว่ามีกระทงทั้งหมดกี่อัน เดี๋ยวเด็กๆมานับพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แผ่นภาพใหญ่มีกระทงทั้งหมด สาม อันค่ะ ต่อไปให้เด็กๆมาสังเกตแผ่นภาพเล็กนะคะ ว่ามีกระทงอันไหนที่อยู่ในแผ่นภาพใหญ่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กระทงอันที่หนึ่ง มีไหมคะ มีนะคะ อันที่สอง มีไหมคะ มีนะคะ อันที่สาม กระทงสีชมพู มีไหมคะ มีค่ะ ครบสามอันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนอันที่สี่ มีอยู่ในแผ่นภาพใหญ่ไหมคะ ไม่มีนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆสังเกตกระทงในภาพแผ่นใหญ่นะคะ ว่ามีกระทงทั้งหมดกี่แบบ แล้วมาสังเกตภาพแผ่นเล็ก ว่ามีกระทงแบบไหนบ้างที่อยู่ในภาพแผ่นใหญ่นะคะ แล้วให้เด็กๆเลือกภาพกระทงแผ่นเล็ก ที่มีอยู่ในภาพแผ่นใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง มีอยู่ในภาพแผ่นใหญ่ไหมคะเด็กๆ มีนะคะ ภาพที่สอง มีไหมคะ ไม่มี ภาพที่สาม มีไหมคะ มีนะคะ และภาพที่สี่ มีไหมคะ มีค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพแผ่นใหญ่นะคะ ว่ามีกระทงทั้งหมดกี่แบบ แบบไหนบ้างนะคะ แล้วลองมาสังเกตดูในภาพแผ่นเล็ก ว่ามีกระทงแบบไหนบ้างที่อยู่ในภาพแผ่นใหญ่ แล้วก็ให้เด็กๆเลือกภาพกระทงแผ่นเล็กนะคะ ที่มีอยู่ในภาพแผ่นใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งมีไหมคะ มีนะคะ ภาพที่สองมีไหมคะเด็กๆ ไม่มี ภาพที่สามมีไหมคะ มีค่ะ และภาพที่สี่มีไหมเอ่ย มีนะคะ ภาพต่อไป เด็กๆสังเกตกระทงในภาพแผ่นใหญ่นะคะ ว่ามีกระทงทั้งหมดกี่แบบ แล้วมาสังเกตดูภาพแผ่นเล็กค่ะ ว่ามีภาพกระทงแบบไหนบ้างที่อยู่ในภาพแผ่นใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งมีไหมคะเด็กๆ มีนะคะ ภาพที่สองมีไหมคะ ภาพที่สองไม่มีนะคะ ภาพที่สามมีไหมคะ มีค่ะ และภาพที่สี่มีไหมคะเด็กๆ มีนะคะ และภาพสุดท้ายค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพใหญ่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งมีไหมคะ มีนะคะ ภาพที่สองมีไหมคะเด็กๆ มีนะคะ ภาพที่สามมีไหมคะ มีค่ะ และภาพสุดท้าย มีไหมคะ ไม่มีนะคะ
แล้ววันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ จะเป็นเกมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมกันเลยนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มห้องเรียน ให้เด็กๆกดเข้าไปในลิงก์นะคะ จากนั้นนะคะให้ผู้ปกครองช่วยพิมพ์ชื่อเด็กๆนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่ามีเด็กๆคนไหน เข้ามาเล่นเกมแล้วก็ทำได้กี่คะแนนนะคะ เกมนี้นะคะเป็นเกมสังเกตรายละเอียดของภาพ โดยให้เด็กๆเลือกภาพกระทงที่มีในภาพที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเกมกันนะคะ เด็กๆสังเกตภาพด้านบนค่ะ มีกระทงภาพไหนบ้างคะ ภาพ A B มีไหมคะ กดเลยค่ะ ภาพ C มีไหมคะ ถ้ามีกดเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สอง ภาพ A มีไหมคะ ถ้ามีให้เด็กๆกดเลยนะคะ ภาพ B มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ภาพ C มีไหมคะ มีเด็กๆกดได้เลยค่ะ และภาพ D มีไหมคะ ถ้ามีเด็กๆก็กดเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไป เด็กๆสังเกตภาพกระทงด้านบนนะคะ ภาพ A มีไหมคะเด็กๆ ถ้ามีเด็กๆกดได้เลยนะคะ ภาพ B ภาพ C มากเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วทำครบห้าข้อเลยนะคะ แล้วก็จะมาดูคะแนนที่เด็กๆได้กันนะคะ